สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่มารับชม อันนี้ก็หลังจากห่างหายไปนานกับทีมงาน เวิลด์คาร์นะครับ ช่วงนี้ช่วงโควิดด้วยงานถมก็จะหายไปนะครับโอ้ อันนี้ก็เริ่มมาถมที่ อีกครั้งหนึ่งครับ นี่ก็ถาม คนขับเมื่อกี้ก็ ที่ ขับหกล้อบอกว่าไปลงที่ตรงไหนบอกว่าแถวลำใหม่นะครับ นี่ก็วิ่ง10 ล้อ ที่เห็นอยู่ก็2 คันอยู่แล้วก็6 ล้อ 3 คันเมื่อกี้เห็นแล้วก็10 ล้อเพิ่งออกไปเมื่อกี้คันหนึ่ง น่าจะเยอะอยู่เหมือนกันวิ่ง เมื่อวานเห็นผู้จัดการโพสต์มาก็เป็นแคท323 ครับ GC วันนี้ก็เปลี่ยนเป็น320 D2 น่าจะเอาแมวอ้วนนะครับอยู่ตรงนี้จะสนุกหน่อยนะครับ เพราะว่ามันแข็งนะครับตรงนี้ เป็น323 GC นี่โอ้สนุกเลยคนขับก็โอ้สุดยอด แรงเหมือนกันรถแรงคนขับก็แรงโอ้ น่าจะเริ่มวิ่งเมื่อวานครับ วันนี้ก็น่าจะเป็นวันที่2เห็นอีก 2-3 คัน เห็นรอบคลองอยู่นะครับเดี๋ยวจะลองไปแวะดู จะมีแมวอ้วนหรือเปล่ามีแฟนคลับตามหาแมวอ้วนของเวิร์นคาอยู่นะครับ ว่าเมื่อไรจะไปถ่าย หลังจากหายไปนาน ช่วงนี้ก็แคทก็เปิดตัว รถขุดใหม่มาอีกแล้วนะครับเป็น GX นะครับรุ่น 320กับ323เหมือนกันแต่ว่าเป็นรุ่นGX เปลี่ยน ตัวหนังสือใหม่ ราคาก็เห็นว่าโอ้ เทียบเท่ากับ รถขุด แบรนด์จีนเลยนะครับ อย่างเช่นแบบ ซันวาร์กพวกนั้นนะครับราคาก็3กลางๆ นี่ก็ต้อง คนขับก็ไม่ค่อยฟิวเท่าไหร่นะครับไม่เหมือน323 GP แมวอ้วน บางทีก็หลวมแล้วนะครับ ดูโอ้ฝีมือก็ โอเคอยู่ถือว่าได้อยู่ จากตรงนี้ก็ลำใหม่ก็ประมาณ 3-4 กิโล ไปกลับก็ประมาณ8 กิโลได้7 กิโล ถือว่าไม่ไกลนะครับ โอเคนะครับ คนนานอยู่เหมือนกันประมาณ5 นาทีกว่า เดี๋ยวมาลองเขา6 ล้อบ้างนะครับเดี๋ยวจะดู ตรงนี้ก็เป็นหินใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับ ดูนะครับ นี่ก็กินไม่หมดนะครับต้องทิ้งครับกว้างๆไปหน่อยครับต้องหลีกเลี่ยงนะครับโอ้นี่ก็ เอาจริงๆก็เอาได้เยอะอยู่เหมือนกันนะครับ พอเวลาเราปล่อยนะครับมันก็เริ่ม มีพื้นที่ ให้เอายากเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็มาอยู่หน้ารถของ D2 โอ้นี่ก็น่าจะไม่ไหวเลยนะครับรถนี้ต้องตั้งฟิวเจอร์ใหม่เลยนะครับ รถนี้โอ้ไม่ค่อยมีแรงครับ ทำน่าจะไม่รอดนะครับ โอ้สู้ของสุไลมานการก่อสร้างไม่ได้เลยนะครับโอ้โชเฟอร์ก็ดุรถก็ ดุเหมือนกัน เร็วแรง พอมาดูกันนี้โด ไม่สนุกเลยนะครับ รถกำลังไม่ค่อยมีครับ นี่ก็จะเป็นดินด้านนะครับตรงนี้ เก่าก็จะออกเป็นแผ่นเลย กว่าจะเต็มก็โอ้โห จนรอเก้อเลยนะครับ อืม อืม ไม่ว่าก็ไปเหมือนกันนะครับ อ๋อ กว่าจะเต็มก็โอ้โห ใช้เวลาไปเยอะเหมือนกัน ฝั่งนู้นก็เป็นทางของอามาดีครับก็ตักเหมือนกันวันนี้ ผมก็แถว ตลาดใหม่เนี่ยนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวก็จะลอง ไปแวะหาแม่อ้วนสักหน่อยว่าอยู่ที่ตรงนั้นหรือเปล่าครับลอกคลองอยู่ โอ้โห